การเกิดใหม่ของ The Guardian ตอนที่ 568 Sword of Purging Devourer ที่ช็อกโลก ในขณะที่พวกสัตว์ประหลาดได้กำลังทยอยเข้ามาบุกรุกปราสาท ฉางเย่นั้นได้ใช้ปืนใหญ่ด้วยตัวเอง ลำแสงสว่างจ้าระเบิดออกมาจากปากกระบอก และยิงเข้าไปตรงใจกลางกลุ่มมอนสเตอร์ มอนสเตอร์ทุกตัวที่ยืนอยู่ในระยะลำแสงต่างก็หายไปเกลี้ยง ไม่มีเหลืออยู่เลยสักตัว ปืนใหญ่เนี่ยเป็นอาวุธที่ทรงพลังจริงๆสำหรับการจัดการมอนสเตอร์เป็นกลุ่ม โชคร้ายที่ปืนใหญ่เนี่ยยิงได้สูงสุด 10 นัดต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงอาณาเขตหรืออะไรก็ตาม ยังไงก็จำกัดอยู่ที่ 10 นัด เมื่อ level up การป้องกันเป็นเลเวล 4 ฉางเย่ได้วางปืนใหญ่ไว้ประจำอาณาเขตไว้ 4 กระบอก นั่นแปลว่าเขาสามารถยิงปืนใหญ่ได้เพียง 40 นัดต่อวันเท่านั้นเอง แม้ว่าจำนวนที่ยิงได้จะยังห่างไกล ยังไม่พอที่จะจัดการกลุ่มมอนสเตอร์ทั้งหมด แต่ฉางเย่ก็ปลอบใจตัวเองว่า ถ้าเขายิงปืนใหญ่ของตัวเองบ้างสัก 40 นัด เขาคงหมดแรงตายแน่ๆ ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบตัวเองกับปืนใหญ่แล้ว ปืนใหญ่พวกนี้สามารถทำได้ดีในตัวของมันอยู่แล้ว นี่นี่นี่ให้ฉันทำบ้าง ให้ฉันทำบ้างดิ ดิสเลอร์ทนอยากเล่นปืนใหญ่ไม่ไหว เธอรีบไปขอฉางเย่ให้เธอควบคุมมันบ้าง ฉางเย่ได้แต่หัวเราะและพูดขึ้น นี่ปืนกระบอกไหนล่ะที่เธออยากเล่น <laughs> ดิสเลอร์นั้นไม่เข้าใจที่ฉางเย่จะสื่อ เธอเข้าไปยึดปืนใหญ่ด้วยความตื่นเต้น เธอเล็งไปที่กลุ่มมอนสเตอร์และยิงออกมารัวๆ ทันใดนั้นมอนสเตอร์ที่โดนยิงก็หายไปเป็นฝุ่นด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวยายตัวเล็กเนี่ยคงสนุกจริงๆ เธอยิงออกมาทั้งหมด 35 นัด โดยไม่คิดถึงอะไรเลยด้วยซ้ำ และดูเหมือนเธอยังอยากเล่นต่ออีก เธอจึงบ่นออกมาว่าทำไมไร้ประโยชน์จังปืนใหญ่พวกนี้ ยิงได้น้อยจังแฮะ ลิตเติ้ลสโนว์ก็หัวเราะคิกคักและมองไปที่ฉางเย่ ดูเหมือนว่าเธอจะคิดไปอย่างอื่น หลังจากที่โดนทรมานจากกระสุนเวทมนต์ มอนสเตอร์หลายหมื่นตัวก็ได้ตายลงไป โชคร้ายที่จำนวนมอนสเตอร์ที่ยายตัวเล็กฆ่าไปนั้น ดูไม่เยอะเลยถ้าเปรียบเทียบกับมอนสเตอร์ทั้งหมด นอกจากนี้มอนสเตอร์ที่โดนปืนใหญ่ฆ่าก็ไม่ได้ drop ของอะไรลงมา หรือให้พูดอีกอย่างก็คือ แม้ว่าจะสนุกกับการฆ่ามอนสเตอร์ด้วยพลังขนาดนี้ แต่มันก็ไม่ได้ให้อะไรกลับมาเลย ในขณะเดียวกันมอนสเตอร์ก็มาถึงกำแพงของอาณาเขตแล้ว สิ่งมีชีวิตพวกนี้ดูเหมือนสุนัขป่าที่มีแรงกระโดดอันสุดยอด ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียว พวกมันก็สามารถกระโดดขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งของกำแพงแล้ว ถ้ามันช่วยกันให้กระโดดสูงกว่านี้ พวกมันคงข้ามกำแพงไปได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้เล่นประจำอยู่ที่กำแพงอยู่แล้ว พวกเขาเริ่มยิงกลับไปในตอนที่มอนสเตอร์มาถึงกำแพง แทงเองก็อยู่แนวหน้าของกำแพงเผื่อไว้ เผื่อว่ามอนสเตอร์ได้กระโดดขึ้นมา แทงจะได้สามารถผลักดันมันให้ตกลงไปได้ด้วยโล่ของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีพวกคลาสโจมตีใกล้อย่างโจรและ Berserker ที่คอยสนับสนุนด้วย ในขณะเดียวกันพวกโจมตีไกลต่างก็ยืนเรียงแถวปลดปล่อย skill AOE ของตนเองออกมา พวกเขาไม่ต้องกังวลมากว่าการโจมตีของพวกเขาจะโดนหรือไม่ เพราะ monster พวกนี้ยืนอัดกันแน่นเอียด การโจมตีแบบ AOE อันไหนๆก็โดนไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่เป็นกลุ่มนะสิ การต่อสู้นี้ได้เปลี่ยนไปทำให้ฝ่ายผู้เล่นจนมุม แต่ monster เหล่านี้ไม่ใช่กองทัพหรือพวกบ้าที่พยายามสร้างทางขึ้นมาเพื่อกระโดดขึ้นมาบนกำแพง monster หลายตัวได้สนใจไปกับการพังกำแพงและประตูเมืองด้วยคมเขี้ยวและกรงเล็บของพวกมัน พวกมันพยายามกัดฝ่าเข้ามาในอาณาเขตให้ได้ แม้ว่าพลังป้องกันและพลังป้องกันเวทของกำแพงนั้นจะเลื่อนมาเป็นเลเวล 4 แล้ว แต่พวกมันก็ทนการโจมตีจาก monster หมื่นๆตัวได้ไม่นาน เลือดของประตูและกำแพงเมืองลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่ก็ทำให้ฉางเย่นั้นเจ็บปวดอย่างมาก ยังไงซะประตูนี้ก็โดนทำลายไปแล้ว ฉางเย่คงต้องสร้างใหม่ขึ้นมาอยู่ดี การสร้างขึ้นมาใหม่และการซ่อมเนี่ยแตกต่างกันอยู่2อย่างก็คือ เงินที่ใช้เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าซ่อมกำแพงที่เสียหาย 99% ต้องใช้เงิน1ล้านทอง การสร้างขึ้นมาใหม่นั้นต้องใช้เงินถึง2ล้านทอง อีกอย่างการซ่อมของป้องกันใดๆนั้นไม่สามารถทำได้ในระหว่างการต่อสู้ มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อการสู้จบลงแล้วเท่านั้น แม้ว่าฉางเย่จะยอมเสียเงินอีกหลายเท่า แต่เขาก็ยังไม่สามารถสร้างมันได้อยู่ดี นี่คือวิธีที่เกมออกแบบมาไว้ ฮ่า ถ้า Forbidden Scroll ยังไม่ถูกใช้ออกมาอย่างไร้ความหมายอะนะ อยู่ๆ Little Snow ก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมา ฉางเย่และคนอื่นๆมองไปที่ดิสเลอร์ พวกเขามองเธอจนเธอรู้สึกอึดอัด เธอทำท่าทางไม่รู้เรื่องและพูดขึ้น ทำไมพวกนายต้องมองมาที่ฉัน พี่ซันต่างหากที่เป็นคนใช้ไม่ใช่ฉันซะหน่อย ก็ถ้าไม่มีคำพูดของเธอ เยน้ำแข็งนั่นจะทำจริงๆหรอ ฮะ ฉันถามหน่อย ฉางเย่ชี้นิ้วไปที่ยายตัวเล็ก นี่ นายไปคิดแบบนั้นได้ยังไง ดิสเลอร์เม้มปากและพูดขึ้น ถ้านายจะมาโทษใคร นายก็ต้องหาข้อมูลมาดีๆก่อน ฉันจะไม่พูดอะไรกับนายอีกแล้ว หัวหน้ากิลฉางเย่ กำแพงเมืองพังแล้ว สโนว์ซีเกอร์เดินมาหาฉางเย่จากจุดที่ไม่ไกลนักด้วยใบหน้าที่เป็นกังวล ไม่มีใครคิดว่า monster จะเยอะขนาดนี้ พวกเขาคิดว่าพวกเขาได้เปรียบเรื่องภูมิศาสตร์แท้ๆ แต่พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาสามารถยื้อ monster ไว้ข้างนอกกำแพงได้เป็นเวลานาน แต่พวกเขาคิดผิดนะสิ ไม่มีใครคิดว่ากำแพงจะพังเร็วขนาดนี้ นั่นก็น่าจะถูกแล้วล่ะ เตรียมตัวเดินหน้าสุดกำลัง ฉางเย่นั้นยกดาบขึ้นฟ้า วิธีเดียวที่จะได้ Insect Shell ซึ่ง drop มาจาก monster ก็คือโจมตีเอาเองจนมันตาย ไม่มีใครรู้ว่าจะมีผู้เล่นกี่คนที่เข้าโจมตี monster ตัวเดียวกัน นั่นหมายความว่าจะมีผู้เล่นจำนวนมากที่มีโอกาสเก็บของที่ drop จาก monster ที่ตนเองโจมตีได้จำนวนมาก แน่นอนว่ามันต้องวุ่นวายในตอนที่เก็บของ ดังนั้นผู้เล่นที่อยู่ในระยะโจมตีใกล้ของ monster มักจะมีโอกาสเก็บของสูงกว่า ในขณะเดียวกันเลือดของกำแพงก็ลดลงมาเรื่อยๆอยู่ที่ 40% 60% 30% เลือดที่เหลือของกำแพงนั้นถูกลดลงทุกวินาที ในที่สุดเลือดของกำแพงก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ 10%ในตอนนั้นเองก็ได้เกิดรูขึ้น ซึ่งเพียงพอให้ monster รอดผ่านไปได้ ฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมดนะ อย่าให้เหลือสักตัว ผู้เล่นนั้นได้พุ่งเข้าไปที่รูนั่นพร้อมกับชักอาวุธออกมา ในตอนที่พวกเขาเห็น monster พุ่งเข้ามาผ่านรูนั้น พวกเขาก็กระโดดเข้าไปสู้และใช้ทุกอย่างที่มีออกมา เสียงปะทะของอาวุธดังสนั่นไปทั่วในตอนที่ดาบกับกรงเล็บปะทะกัน เลือดนั้นไหลรินไปเต็มพื้น และเสียงกรีดร้องเองก็ยังดังขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงของการฆ่านั้นดังเกือบถึงสวรรค์แล้ว ฉางเย่กระโดดขึ้นเหยี่ยวและพูดขึ้น ไป ได้เวลาที่พวกเราจะไปสู้ด้วยกันแล้ว ในบรรดาปาร์ตี้ฉางเย่10 คนนั้น มีแค่ฟรอสไนท์เท่านั้นที่ไม่ได้อยู่ เธอถูกแทนที่ด้วยกาลิเลโอ ปาร์ตี้ได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนจะพุ่งเข้าใส่กลุ่ม monster ที่พื้น เมื่อได้รับข่าวว่ากำแพงได้พังแล้ว ร็อกโควิชก็อดทนไม่ได้อีกต่อไป เขาสั่งให้ทหาร 200,000 นายเข้าร่วมการต่อสู้ด้วย แม้ว่าทหารส่วนมากจะเป็น NPC ระดับธรรมดา แต่พวกเขาก็ถือว่าเป็นกองหนุนที่ดี พวกนี้เหมือนโล่มนุษย์สำหรับผู้เล่น มันดีกว่าที่ไม่มีกองหนุนพวกนี้เลย ร็อกโควิชนั้นสมเป็นบอสระดับ mythical การโจมตีของเขาสูงในครึ่งหนึ่งตอนที่ฉางเย่แปลงร่าง ทุกการโจมตีของร็อกโควิชนั้นเกิดคลื่นกระแทกที่แผ่กระจายออกมา ทุกการฟาดของค้อนนั้นทำ damage มหาศาลใส่ monster และทำให้พวก monster นั้นกระจายไปไกลหลายสิบเมตร ไปกันเลย พวกเราจะตามบอสของเราไปและเดินหน้าต่อ ฉางเย่นั้นหัวเราะออกมาดังๆ พร้อมกับสั่งให้เหยี่ยวบินไปใกล้ร็อกโควิช ฉางเย่นั้นได้เลือก monster ที่ได้รับผลของคลื่นกระแทกจากบอส และฆ่าพวกมันให้หมด ซึ่งโจมตีอีกแค่ทีหรือสองทีก็ตายแล้ว สกิล Horizontal Sweep นั้นอาจจะถือว่าเป็นการโจมตีแบบ AOE แต่มันก็มีข้อจำกัด มันจะผ่านแค่ชั้นหน้าของศัตรูเท่านั้น แม้ว่าจะมี monster อยู่ในระยะจำนวนมาก แต่การโจมตีนี้จะโจมตีได้แค่ทิศทางเดียวตรงหน้าของฉางเย่ และจะไม่โจมตีไปด้านหลังของพวกมันด้วย การโจมตีจะไม่ไกลเกินกว่าแถวหน้า แต่ Blast Wave นั้นทำงานแตกต่างกันออกไป มันจะโจมตีทุกอย่างที่อยู่ในระยะของมันหมด ด้วยการที่ monster อยู่อัดแน่นกันเกินไป ฉางเย่ได้ใช้ Blast Wave ออกมาแทน Horizontal Sweep ทันใดนั้นตัวเลขจำนวนมากก็โผล่ขึ้นมาบนหัวของ monster ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จำนวน damage ที่ทำใส่ monster แต่ละตัวนั้นมากกว่า 5,000 อีกอย่างการใช้ skill ซ้ำของ Sword of Purging Devourer ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก ทันใดนั้น damage ก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างกับโดมิโนล้ม แม้ว่า damage ของ Blast Wave นั้นจะแค่ 5,000 แต่ด้วยเอฟเฟกต์ของดาบที่ทำงานเมื่อไหร่เนี่ยก็สุดยอดขึ้นทันที เอฟเฟกต์ที่ทำงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีท่าทีจะหยุดจนกระทั่ง monster ทุกตัวที่อยู่ในระยะของ Blast Wave นั้นตายหมด สมาชิกทุกคนในปาร์ตี้ของเขาเห็น damage ที่ฉางเย่ทำได้อย่างชัดเจน พวกเขาเห็นมันด้วยตาของตัวเอง ในขณะเดียวกัน ผู้เล่นคนอื่นทำได้แค่เห็นเลือดทั้งหมดของ monster หมดลง โดยการโจมตีของฉางเย่ ในตอนที่เขาเหวี่ยงดาบออกไป จากมุมมองของพวกเขาแล้วฉางเย่นั้นได้จัดการ monster ตรงหน้าของเขาได้หมดในเวลาแค่ไม่กี่วินาที ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้ นี่มันเวทมนต์อะไรกัน ซึ่งทำให้ทุกคนต่างก็มองมาที่ฉางเย่ด้วยความชื่นชมและอิจฉาไปพร้อมๆกัน ชายคนนี้เทียบเท่าได้กับกองทัพหนึ่งเลยก็ว่าได้ เขาฆ่า monster ได้เร็วกว่าบอสซะอีก ฉางเย่นั้นยักไหล่มันก็แค่เอฟเฟกต์ของดาบอะนะ เอฟเฟกต์นี้เคยเป็นของอาวุธระดับ Yellow Gold Level 60 มันคงไม่มากอะไรถ้าเขาแสดง status ของ Dark Enigmatic Sword ให้ผู้เล่นคนอื่นดู ถ้าผู้เล่นเลเวล 100 ใส่อาวุธเลเวล 60 นั่น ผู้เล่นนั้นต้องทำ damage ได้ต่ำ และไม่มีโอกาสที่จะเปิดทำงานเอฟเฟกต์นั้นขึ้นมาเลย เมื่อผู้เล่นเลเวลต่ำกว่า 80 มีโอกาสที่เอฟเฟกต์ทำงาน 2%แต่เมื่อผู้เล่นเลเวลเกิน 80 อัตราการทำงานเหลือเพียง 1%เมื่อผู้เล่นเลเวลถึง 90 อัตราจะลดลงเหลือ 0.5%และเมื่อผู้เล่นเลเวลถึง 100 อัตราการทำงานจะเหลืออยู่ที่ 0.25%อีกอย่างนะ ผู้เล่นคนอื่นนั้นไม่มีอาวุธโบราณแบบ Sword of Purging Devourer ที่สามารถกลืนกินเอฟเฟกต์ของอาวุธอื่นได้ ดาบนี้จะพัฒนาระดับของมันขึ้นไปอีกเมื่อปลดผนึกออก ดังนั้นผู้เล่นคนอื่นจึงได้แค่อิจฉาฉางเย่เท่านั้น แต่การมีพลังที่ยิ่งใหญ่เองก็มีปัญหา หลังจากการต่อสู้ของวันนี้ไป ใครสักคนคงจะไปบ่นกับทางผู้สร้างว่าฉางเย่นั้นเหมือนกับบั๊กของเกม ถ้าเอฟเฟกต์ของดาบนั้นถูกปรับ ฉางเย่คงต้องสูญเสียอย่างมาก ฮ่าฮ่าฮ่าอาวุธอันนั้นของนายแท้งกากอะนะ แน่นอนว่าต้องทรงพลังอยู่แล้ว ดิสเลอร์รีบตบไปที่เสือของเธอแล้วก็บินเข้าไปเก็บ Insect Shells ให้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ แม้ว่า monster ระดับสูงพวกนี้จะ drop แต่ Insect Shells ระดับ Grey Silver แต่พวกเขาก็สามารถเอามันไปแลกอุปกรณ์ระดับ Grey Silver ได้จำนวนมาก พวกเขายังสามารถเอามันไปขายได้เงินอีกนะ น่าเสียดายจริงๆที่อาวุธนี้เป็นของแท้งกากเท่านั้น ไม่งั้นฉันคงยืมไปใช้กับ monster บ้าง ดิสเลอร์ถอนหายใจออกมา ถ้าฉันให้เธอยืม มันคงไม่มีวันได้คืนมาหรอกนะ ฉางเย่ตอบกลับ นี่ นายหยุดทำให้ฉันเสียหายได้แล้ว เย่ตัวเล็กตะโกนใส่ฉางเย่ ทั้งทีมต่างก็พากันหัวเราะออกมา ภายใต้การโจมตีอันหนักหน่วงของร็อกโควิชและฉางเย่ monster ทุกตัวที่ผ่านกำแพงมานั้นต่างก็ถูกฆ่าตายหมดเลย monster ได้ drop ของออกมาจำนวนมาก รวมไปถึง Insect Shells จำนวนมหาศาลด้วย ทุกคนต่างก็ดีใจกับ EXP จำนวนมหาศาลที่ได้รับ ซึ่งมองเห็นได้อย่างชัดเจนที่ขีด EXP ในส่วนของฉางเย่นั้นเขาก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ ก็ตามปกติเกมออนไลน์น่ะขึ้นอยู่กับเลเวล ที่จุดนี้คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ผู้เล่นเก็บเลเวล ตัดสินจากจำนวน monster ที่เข้ามาตาย ผู้เล่นเกือบทุกคนสามารถเลเวลเพิ่มได้ในวันเดียว แต่ความตื่นเต้นและดีใจกับเลเวลที่เพิ่มขึ้นเนี้ย ก็มีแต่ผู้เล่นเลเวลสูงๆเท่านั้นที่เข้าใจ ย้อนกลับไปในชีวิตก่อนของฉางเย่ ตอนนั้นฉางเย่ยังคงเลเวล 20 แล้วก็เดินเตร่ไปทั่ว ในขณะที่ผู้เล่นระดับสูงๆนั้นทำ quest ในตำนาน quest แรกกันเสร็จแล้ว กลับมาสู่เกมในช่วงนี้ แม้ว่าการป้องกันอาณาเขตจะยากขึ้น แต่ก็จะมีผู้เล่นอื่นเข้ามาช่วย ทุกคนต่างก็อยากคว้าโอกาสได้ EXP ง่ายๆนี้มาเท่าที่จะทำได้ พวกเขาต่างก็หวังไว้ว่า การต่อสู้นี้จะอยู่ไปนาน จนกว่าพวกเขาจะเลเวลสูงกว่า monster สัก 20 เลเวล ตอนที่มากกว่า 20 เลเวลนั้นคงไร้ประโยชน์ไปแล้ว มันเหมือนกับพวกเขาไม่ได้ EXP ใดๆเลย บอสนี่ ตาของดิสเลอร์หรี่ลง และได้กลิ่นบอสไกลๆอย่างกับนักล่าที่ได้กลิ่นของเหยื่อ